ขบวนรถที่จะเข้าสู่สถานีลาดกระบังในชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 278 รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกบินทร์บุรีไปทางสถานีกรุงเทพครับ
โปรดทราบครับที่นี่สถานีลาดกระบังที่นี่สถานีลาดกระบังผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถที่นี่โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน นำขึ้นลงขบวนรถให้ครบถ้วนเรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่3เป็นขบวนรถธรรมดาที่278รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกบินทร์บุรีปลายทางสถานีกรุงเทพ